ครับ ทุก หน่วยงานจะ ตกแต่งรถบุปผชาติที่ใช้คำว่าตระการตาออกมา ให้ พวกเราได้ชื่นชมกัน แข่งขันกันโชว์ความสวยงามนะครับเป็นการแสดงทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการแสดงอัตลักษณ์ ของเมืองเชียงใหม่ให้กับ กลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติและก็คนเชียงใหม่ที่ อยู่ในเชียงใหม่เองได้รู้ได้เห็นว่าปีนี้เราจะไปดูอะไรดีๆนะคนเชียงใหม่จำนวนมากเดินทางกลับบ้านเพื่อมาดูงานดอกไม้นะครับก็ถือเป็นวัฒนธรรมทรงคุณค่าและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ครับ พี่น้องครับ ดอกไม้จะสวยอย่างไร ถ้า
ต้องแมนนวลอย่างเดียว
มันไม่ได้อยู่ในท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายแบบเชียงใหม่ แล้วก็ อากาศที่สดใสวันนี้เรามองเห็นดอยสุเทพด้วยตาเปล่านะ ผู้ว่าไม่ได้สั่งให้เปิดแอร์หรือไม่ได้สั่งให้เปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับนี่คือธรรมชาติของเรา ที่เรา มีและเราเป็นเสน่ห์นะครับวันที่คนทั่วโลกพูดเรื่องหายใจไม่สะดวก วันนี้ คนทั่วโลกเขามองเราเชียงใหม่นะครับว่าเรายังคงรักษาสภาพอากาศไว้ได้
8ครับ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่ง
9 นานแล้วครับ
ที่ต้องเปิดเพราะไม่อยากอ่านผิดนะ ต้องเรียนว่า
8 ก็ต่อจาก7เนี่ย
เครื่องบินไปก่อน
ถ้า9ก็ท็อปเลย
เครื่องบินวันละ200เที่ยวนะที่ขนคนมาเชียงใหม่
ออก 9ไม่ไหวตัก
วันละ 30,000 คน
หนัก
นะ
ออก8ก็ประมาณเนี้ย
มาทำอะไร มากินมาใช้มาจับจ่ายใช้สอยมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับคนเชียงใหม่ครับ
9 หนัก ไร้ประโยชน์
เมื่อคืนนี้ผม
เหมาะสำหรับพวกที่มันขายกีฬา
มีความปลื้มใจนะครับเก็บไว้คนเดียวไม่ได้
พวกกีฬามัน
ต้องบอกพี่น้องประชาชนในที่สาธารณะนี่แหละนะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่าน ติดตาม สภาพอากาศของเชียงใหม่ตลอดเวลา ด้วยความที่ท่านห่วงใยท่านมาพบเรา4 รอบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้จะมาอีกนะ ท่านติดตามแล้วก็ ผมสรุปไปว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเรา ทำงานได้อย่างไรท่านติดตามและท่าน
มีป้ายสิทธิ์
โพสต์บอกว่า
เดินเข้าได้
เดือนมกราคมที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ลดการเผาได้กว่า 80% ครับ นี่คือการทำงานที่เข้มแข็งที่แข็งขัน
ถ้ามาเช้าเข้าได้อยู่
ร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
มีป้าย
ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งนำทีมโดยท่านผู้ว่าและกองทัพภาคที่ 3 เราสามารถหยุดการเผาซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิด PM 2.5 ได้โดยการใช้วิธีไถกบตอซังและขนเปลือกข้าวโพดไปใช้ประโยชน์อื่นแทนการเผา ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จริงเราจึงมีอากาศที่สะอาดแบบนี้นะครับ เพียงเราตั้งเป้าที่จะทำให้สำเร็จ ผมอยากให้เชียงใหม่เป็นต้นแบบในการทำงานแบบบูรณาการ และขอส่งกำลังใจให้จังหวัดอื่นๆในการต่อสู้เพื่อคืนอากาศให้พี่น้องคนไทยต่อไปด้วยครับ
พี่น้องอะไรไม่เจอเลยเนาะ
เดี๋ยวท่านไปเปิดดูนะในเพจของท่านนายกเศรษฐาทวีสินหรือเปิดเพจผู้ว่า
ไม่เจอเลย
นิรัตน์คงสิทธิถาวรก็ได้นะครับ
ผมก็ไปลงกรุงเทพอย่างเดียวเลย
อยากให้ทุกคนภูมิใจว่าสิ่งที่เราพยายามต่อสู้เพื่อลบคำปรามาสว่า
ผมลงทุกอาทิตย์เลยแต่เพิ่งหยุดเมื่ออาทิตย์นี้เพิ่งหยุด
ไม่อยากไปหรอกเชียงใหม่ อากาศไม่ดี วันนี้เราแทบจะเป็น
ฮะ
เมืองเดียวหรือเมืองไม่กี่เมืองในประเทศไทยที่ยังคงอากาศ
ของไอฮารุกับไอลิผมลงไปสองราย
ดีทุกวัน ให้คนเชียงใหม่และคนที่เดินทางมา ท่องเที่ยวมาเยี่ยมเราได้หายใจสะดวก
ส่วนใหญ่ engineer
พี่น้องครับทำไปทำไม
solar factory อะไร
ก็ทำเพื่อให้งานดอกไม้สมบูรณ์แบบครับ ไม่งั้นถ้าท่านต้องเดินขบวนดอกไม้มา
ค่อนข้างขายได้
แล้วท่านต้องใส่แมสไปด้วย มันจะดีไหม มันคงไม่น่าประทับใจนะครับ เช่นกันใครๆที่อยากมาเชียงใหม่เขาก็อยากมาสูดอากาศดีๆ ผมเรียนท่านด้วยความเคารพเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำแบบที่ท่านนายกท่านให้กำลังใจพวกเรานะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ดี
ค่าเดินทางเลยประมาณ50,000 กว่า
เราจะมีคนเข้าเมืองของเรา เมื่อกี้ผมคุยกับทีมงานเนี่ย คนเข้าเมืองวันละ 30,000 คน
กินไม่เท่าไหร่เลยนะเพราะผมไปแล้วกลับเลย
เดือนหนึ่ง 900,000 คนนี่เฉพาะเที่ยวบินเนี่ยไม่นับทางรถซึ่งมากกว่าเยอะนะครับ
นั่งรถทัวร์ลง บินกลับเลย
ทีมฝ่ายเศรษฐกิจของจังหวัดเนี่ยคิดให้แล้ว
ที่ไหนได้สองทีมก็ค่อยชั่วหน่อย
เฉพาะรายได้จากภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ย
เฉลี่ยได้อยู่
เดือนมกราคมเดือนเดียวปี 67 เรามีรายได้
แต่เดือนนี้ไม่มีแล้วเดือนนี้
23,000 ล้านบาท
มีแต่ว่าไม่ค่อยน่าสนใจก็เลยไม่ลง
นะฮะ ถ้าพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ช่วยกันแบบนี้ไม่เผา
เดือนนี้มัน
แล้วก็ช่วยกันหยุดช่วยกันหยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้คนที่
เหมือนกับ Business Education อะไรพวกนี้
อ้างว่าจำเป็นต้องเผาไม่เผาเนี่ย
ก็เลยไม่เอา
เราจะมีรายได้ประมาณเนี้ย
ผมเน้น Engineer
20,000 ล้านบวกลบตลอด ต่อเดือนเนี่ยนะครับ ตลอดปี ผมจะพาให้คนเชียงใหม่มีรายได้ 200,000 ล้านบาทในปี 67 ให้ได้ แต่ท่านต้องช่วยกันนะครับ ให้คงสภาพความเป็นเมืองที่อากาศสะอาดแบบนี้นะครับ แล้วงานทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ดอกไม้ประดับ หรืองานต่อๆไปในแต่ละเดือน ซึ่งเราเป็นเมืองเทศกาลเนี่ย มันจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะมีคนอยากมาเที่ยว อยากไปบอกกล่าวคนในบ้านของเขาว่ามาเที่ยวเชียงใหม่สิ เชียงใหม่เที่ยวได้ทุกวันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 47 นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านนายอำเภอ และทีมงานทั้ง 25 อำเภอ เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะครับ องค์การมหาชน ภาคเอกชน พี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ ที่ได้ร่วมกันสืบสานและรักษาการจัดงานมหกรรม ไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ให้คงอยู่ และต่อยอดการจัดงานเพื่อพัฒนาให้เป็นเทศกาลระดับสากล ที่จะเป็นแม่เหล็กสำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวเชียงใหม่ มาเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยว มาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ ให้พี่น้องคนเชียงใหม่ได้ร่ำรวยกันทั่วหน้าต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 47 และขอปล่อยขบวนรถบุปผชาติ และบัดนี้ครับ ขออวยพรให้การจัดงานดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเชียงใหม่ เมืองอากาศสะอาดครับ I wish everyone a happy stay in Chiang Mai. Chiang Mai, the clean air province. ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนิรัตพงศ์สิทธิถาวรนะคะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ คงจะได้เรียนเชิญทางด้านของท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุญเลิศได้เกียรตินะคะยังบริเวณปะรำพิธีเพื่อที่จะได้นำพาแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนนะคะ ถ้าหากไม่ได้เอ่ยชื่อรายนามท่านใดต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนื่องจากว่าวันนี้นั้นเรามีบุคคลสำคัญหลากหลายท่านค่ะที่มาร่วมพิธีเปิดภายในการจัดงานเพื่อที่จะได้ก้าวเข้าสู่พิธีเปิดไปพร้อม
ครับผม
ๆ กันค่ะ
And here we have to say thank you so much to the governors of Chiang Mai province who are giving us the opening speech. And in a few minutes, we would like to invite all the guests of honor who are up here on the stage to please help each others to do the sign for the opening ceremonies for Chiang Mai Flower Festival 2024 that will happen here in a few minutes.
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านหัวหน้าส่วนทุกๆท่านนะคะรวมไปถึงภาครัฐภาคเอกชนนะคะ บริเวณด้านหน้าสัญลักษณ์ของพิธีเปิดของเราในครั้งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะร่วมกันทำพิธีเปิดนะคะ ยืนขึ้นบริเวณด้านหน้าของสัญลักษณ์พิธีเปิดในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
And here, ladies and gentlemen, please get ready to pick your mobile phone up. And in a few minutes, we're going to do the video record. And don't forget to take a pictures to present the beautiful traditionals and also the beautiful